โซนฟลามิงโก้นะคะ
Listen, Maya, Maya, they say walk slow,
อ่า
quiet, don't shout.
อ๋อเราเข้าไปข้างในนะคะ
Shut up.
ไปดูฟลามิงโก้กันนะคะ เขาบอกให้ทำเสียงเบาๆนะคะ
Shut up, myself.
นี่มาพบกับ ep สองนะคะ เดี๋ยวเราไปโซนต่อไปกันค่ะ ว่าทีนี้
Microphone up.
<laughs> What is that?
Uh,
Oh yeah yeah the pink. <laughs> เอา coffee ไปผิดนะคะ เอาได้ป๊อปคอร์นด้วยนะคะ ว้าว เขาตกแต่งได้สวยงามนะคะ นี่ ว้าว เราจะเห็นนกนะคะนี่ค่ะนกต่างๆเนี่ยค่ะเขาไม่กลัวเลยนะคะ เขาก็จะเดินเล่นเหมือนสวนสัตว์เขาเขียวบ้านเราเลยค่ะ นี่เขากำลังตกแต่งนะคะ โอ้ นี่เป็นอีกโซนหนึ่งนะคะ โอ้ นี่นะคะ ดอกไม้สวยงามมากเลยค่ะ โอ้ beautiful flower นะคะ นี่นะคะ เสือนะคะโอ้ <laughs>
He's, he's coming over here.
โมนาลิซาก็มานะคะ เข้าใจ Beautiful โอ้
Behind
โอรังอุตังนะคะ นาน อ้าวลงมาแล้วนะคะ กำลังทำที่นอนนะคะ อืม ฉลาดมากเลย เขาก็จะมี toilet ไว้ให้ตลอดนะคะ เพราะมันจะเป็นอ่า สวนสัตว์ที่กว้างมากเลยนะคะ ไปต่อค่ะ โซนนี้ก็จะเป็นโซนอ่าสนามเด็กเล่นนะคะ เนี่ยค่ะ มายาของเราก็เข้าไปเล่นแล้วนะคะ อีกสักพักฝนน่าจะมานะคะ ดูท่าทางแล้วนะคะ อันนั้นเป็นรถของอ่าสวนสัตว์นะคะ อืม อู้ What?
Flamingo.
ตอนนี้เราเข้ามาสู่โซนฟลามิงโก้นะคะ
Flamingo Lagoon. Now listen, Maya, Maya, they say walk slow,
อ่า
be quiet, don't shout.
อ๋อเราเข้าไปข้างในนะ คะ
Come here, look.
ไปดูฟลามิงโก้กันนะคะ เขาบอกให้ทำเสียงเบาๆนะคะ
Shut up away. Come here, look.
เอาละ นี่ เข้าไปนะคะ ต้องทำเสียงเบาๆนะคะ นี่ อู้ beautiful flamingo โอ้ น่านะคะ เยอะเลยนะคะฟลามิงโก้
Seven,
They're known as Wolfland because of the large number of wolves.
อืม
oh,
ดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะ จ้าเอ๋ อันนี้ก็จะเป็นศูนย์อาหารนะคะ ข้างในนะคะ เครื่องดื่มแล้วก็อาหาร น้ำมด เนี่ยค่ะ ถ้าใครมาดับลินในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีการจัดแบบนี้นะคะ โอ้โห มาเพียบเลยนะคะ
He was quick.
เรานั่งกินอาหารเนี่ย เราก็ต้องระวังนกด้วยนะคะ นี่เยอะเลย กินน้ำพอนี้โอ้ oh my god เนี่ย
Oh, good catch.
เนี่ยค่ะ
That's enough.
ถ้าเรานั่งกินอาหารแล้วเราโชว์อาหารที่มีอยู่ในมือนะคะ เขาจะบินเข้ามานะคะ เอาอาหารจากเราไปทันทีเลยค่ะ เนี่ยค่ะ นั่งกินอยู่ก็ระวังเขาด้วยนะคะ บินเต็มเลยค่ะ
Like I think Teddy, Teddy at the moment.
เนี่ยนะคะ
No.
รอนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงนกอยู่นะคะ
Go further. Go further. No, wait, wait, wait. People down there.
อ๋อโอเคนะคะ ก็
You got half
ตอนนี้นกเยอะมาก เลยนะคะ
That's like we're
ตรงที่เรานั่งกินเนี่ยดูนะ บินว่อนไปทั่วเลยนะคะนี้มีเพนกวินนะคะ โอเคค่ะ เป็นเพนกวินแล้ว
dancing.
นะ อ่านะคะ นี่นะคะเขาปล่อยให้อยู่ตามธรรมชาติเลยนะคะ เพราะว่าอากาศที่นี่นะคะ เป็นอ่าอากาศหนาวนะคะ นี่ไม่ได้ร้อนเหมือนบ้านเรานะคะ เขาก็เลยอ่าปล่อยให้อยู่แบบนี้เลยนะคะ ว้าวน่ารักสุดๆ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เหมือนสวนสัตว์เปิดบ้านเราเลยนะคะ เหมือนเขาเขียวบ้านเราเลยนะคะ ตรงนี้เป็นโซนเพนกวินนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาวก็บรรยากาศก็จะ หนาวหนาวสักหน่อยนะคะ ต้องใส่เสื้อโค้ทเสื้อกันหนาวมานะคะ โอ้ beautiful มากๆเลยนะคะ ตรงนี้เขาก็จะทำน้ำใสๆไว้ให้อ่าพวกนางได้ลงเล่นกันนะคะ นี่ ให้อาหาร นกเพนกวินนะ
So there are different times of year that actually uh, shed off their old feathers.
คะ
Process called molting. And indeed,
น้องๆก็มา
quite a lot more.
รุมกันแบบนี้เลยนะคะ
In the wild, they
น่ารักมาก
They lose their insulation there and their waterproof there, so they won't go near the water and they can't hunt. So in the run up to it, they eat as much as they can. But here in Dublin Zoo, we replicate that by giving them as much as they want, and then they can put on their weight then before they lose it.
น้องนกก็มาขอกินด้วยนะคะ
The penguins with us, you will see that inside their mouth,
Yeah.
they actually have quite a lot of spines, and these actually, we have one penguin in there called Kelly. So Kelly is actually our oldest penguin, she's twenty-eight. She's a very good age. The oldest ever before is thirty-three, so she's doing great now at twenty-eight. She's actually over here now walking out the pond. But she's doing well for her age. You'll notice that we have a few birds in here that aren't penguins, so uh, the gulls and the herons, they come down here
<laughs> ดูนะคะนั่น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 
So
เอ้าขอกินหน่อยขอกินหน่อย โอ้โห ดูสิคะหิวมาก
Birds like seagulls, they can actually fly where penguins can't. So penguins have adapted to their life in water.
Maybe he's
อ่าฮะ
Their wings actually turn to flippers, they have very powerful flippers, which means of course they can't fly because they don't have the right feathers or bone structure for it. And the, the gulls and the herons actually have a different bone structure to
ก็จะมีนกต่างๆนะคะ มาขออาหารเนี่ยค่ะ
It. Like the honeycomb, uh, the honeycomb texture, and these air sacs actually help them to stay aloft when they're flying. Whereas if the penguins had this, it would be completely useless for them. If they go down to dive for their prey, uh, the air sacs and the bones actually help to bring them straight back to the surface, so they wouldn't be able to dive down deep, and so their bones are actually solid. So you might have heard me at our sea lion talk saying how our sea lions are very fast swimmers, they can get forty kilometers an hour. Humboldt penguins actually can get to fifty, so they're very fast swimmers, so they can outswim most things in the water. So their bodies are streamlined to get their better, uh, to get better speed in the water, less resistance against as well. Their body is almost torpedo shaped, and they use their powerful front flippers to get speed, and they actually use their tail almost like a rudder to steer. So we're going to be here for a few minutes, folks, so we continue to feed the penguins. So uh, if you have any questions, I'll come around the front now and ask for you. So thank you for coming to our talk and have a great day.
นี่ก็เป็นการให้ให้อาหารนกเพนกวินของสวนสัตว์อ่าในดับลินนะคะ ประเทศไอร์แลนด์นะคะเพื่อนๆอ่าเขาให้กันแบบธรรมชาติแบบนี้เลยค่ะ ก็มีบางตัวนะคะที่เขาอยู่ในหลุมเขาอาจจะมี baby หรือมีไข่อยู่ในนั้นนะคะ เนี่ยค่ะ เขาอาจจะ protect ภรรยาของเขาหรือเปล่านะคะ เราไม่เราไม่แน่ใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่าที่เล่นน้ำของเขานะคะ เขากินอาหารเสร็จเขาก็จะมาเล่นน้ำที่ตรงนี้นะคะนะคะอ่าสวยมาก นะคะนู่นมันมีเจ้านกตัวนั้น โอ้ นกเยอะมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ธรรมชาติสุดๆ ไปแล้วเพนกวิน นะคะน้องอยู่แบบธรรมชาติมากๆเลย ที่สวนสัตว์อ่าดับลินนะคะไอร์แลนด์
ถ้าชอบวิดีโอท่องเที่ยวแบบนี้ กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ไว้นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไปค่ะ See you next time บ๊ายบาย.